มาแล้วค่ะคาร์ดิโอสายเที่ยว Ep1วัดความยาวสะพานเลียบชายฝั่งทะเลสะพานนี้มานานนะก็สงสัยเหมือนกันนะความยาวยาวๆมันน่าวิ่งจังเลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันยาวขนาดไหนเลิกได้ยามเช้าวันที่
ได้
19 สิงหาคม 2025 เลยนะก็ถือโอกาสไปวิ่งดูซะหน่อย เป็นสะพานเลียบชายฝั่งชลบุรีนะคะย่านบางทรายค่ะ ตรงนี้ถึงท่าเรือพลีนะคะถนนเชื่อมขึ้นสะพานได้ เป็นตลาดเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์นะคะ แล้วก็มีสวนสาธารณะบนสะพานด้วย แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆอ่ะตรงนี้เป็นน้ำลงเนาะนี่ตรงนี้ก็เลยแวะดูนี่เป็นลูกของต้นโกงกางนี่เลยชัดๆวิ่งมาประมาณสัก1 กิโลอ่ะก็จะเจอร้านบนสะพานด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่นั่งชิลๆเนี่ยวิวจะเป็นวิวทะเลสวยมาก สิ้นสุดเขตของบางทราย ก็วิ่งไปต่อค่ะ ต่อไปสักพักอีกประมาณ1 กิโลเนี่ยก็จะเจอเป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะร้านอาหารบนสะพาน เลยมาอีกหน่อยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เชื่อมจากตัวเมืองขึ้นสะพานมาอีกทีนะคะ
มี
เราก็วิ่งกันต่อสักพักหนึ่งไม่นานก็ถึงวงเวียนปาโลมาเนี่ย แล้วก็จุดเนี้ยหาแลนด์มาร์คใหม่เดี๋ยว EP 2จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ